ทุกคนวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ เจอกับผู้เล่นคนนี้ครับ เขาเป็นบ้านะครับ
เอ้าเป็นไรเนี่ย มาบ้านเราทำไม
โอ้ ขอสมุนไพรตัวดีหน่อย
ไม่ให้
บรอได้ไหม
ก็เองก็มาว่าเราก่อนนี่เข้าใจไหม
ต้องว่าว่าอะไร
เอ้ามาว่าเราทำไมวะอ้าวโอ้โหทำไมต้องทำแบบนี้ด้วยอ่ะ
<laughs> โอ้
เดี๋ยวเอาผลนี้ไปเอาผลนี้ไปลงมา
ผลอะไรดีที่สุดไหม
นี่
ว้าว
เองลงมานั่งกับดักของเราซีกับดักของเราอ่ะมันเท่
อ๋อ รู้แล้วกับดักอะไรอยู่ อย่า เดี๋ยวแบบนี้ไงแล้วกลับ
ตู
แต่เองมาไว้ตรงนี้เพื่อ
เราขอย้ายที่ก่อนแป๊บหนึ่งนะ
อ๋อเหรอ โอ้โห ยิ่งกว่าจำโพลิงอีก อุ้ย
เดี๋ยวขอย้ายไว้ตรงนี้ก่อน
อุ้ย
นี่มันโล่งแล้วเห็นไหม
เองเราขอผลไม้อะไรที่มันยักษ์ยักษ์ขายได้เป็นพันล้านหน่อย
โลมาอีซี่
โปรดได้ไหม ต้นเห็ดก็ได้ร้อยพันล้านหน่อย
เอาแมวมูลไปก่อนไหม
เราเป็น แมวมูนนะแมวมูนอยาก
แมวส้มมาเอาไหม
ได้เลย
จ่ายมา
ว้า
จ่ายต้องจ่ายทั้งตัวหามตูดมานี
ว้าอีกแล้ว
่ ถึงจะได้แมวส้มลงทั้งคืนนะ
ก็ได้ก็ได้ก็ได้
ให้ขวดเอาไว้อะไรแพงๆก็ได้ถึงจะให้
ให้อะไร
ผลที่แพงที่สุด
โอ้ยอีกแล้วต้องเป็นใจเนี่ยโอ้ ต้องเป็นผมอีกแล้วโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรอะ
มันแหลกมันแหลกมันแหลก
ดิวเดอร์ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย
โอ้ลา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 
โลโลโลอาโซโล
โอเค วันนี้เราจะ งกงักกันเถอะ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเราจะ
ดิวเดอ ร์
เป็นไรเนี่ย ทุกคนดู มันเป็นอะไรไม่รู้ทุกคน ฝากติดตามให้หน่อยนะ นี่ไงต้นยักษ์ที่สุดของเรา33 กิโล
จริงเหรอ
เย้งเอามาเร็ว เราอยากได้มูนแคท โอ้ยเจอกับดักตัว เจอกับดักหน้าโง่อีกแล้วนี่
นายลองดันกับดักสี่ตัว
กับดักหน้าโง่ ทำกระโดดไม่สูงเลย กระโดดต่ำกว่าคนตัวเล็กอีกดูนี่นะ ปี๊ดเองดูนี่นะ ต่ำกว่าคนตัวเล็กอีก เองเนี่ยแค่เนี้ยเอง
ไม่เองก็เดินออกอ่ะเองต้องกระโดด
นิดเดียวเอง ถ้าเป็นเราสมมติอันนี้เรานะวิเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้
โอ
สมมติเรานะสมมติอันนี้คือกับดักเรานะแหว
้ดิวโด
เดี๋ยวก่อนนะ
ตึ๊ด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 
เมื่อกี้เราแค่ไปเตรียมความพร้อมเฉยๆ เรารู้สึกว่ายืดยาดหน่อย อันนี้ยังไม่พร้อม อันนี้แค่กระโดดเล่นเฉยๆ
อุ้ย เองลองมาทางนี้สิ
แหวนนี่ไง
เองลองมาทางนี้สิไปเลยนะอย่าจับแฮะ
อ๋อเหรอ เองถ่ายคลิป เราขัดถ่ายคลิปอยู่นะ เอาดีๆด้วย
โอเค นี่เองต้องมาตรงนี้อ่ะ ตรงริมริมตรงเนี้ย
อ๋อเหรอ
แล้วก็พุ่ง ตรงนี้เข้าใจไหม
ว้าว เองเรามาเล่นเกมฟุตบอลกันไหม
โอ้
ฝึกตาฝึกสมองมั่ง
ไม่
จะได้มือไว มือไวเหมือนกับเสือชีต้า
เราขอเล่นเกมนี้ก่อน
อีกแล้ว คุณผู้ชม ระหว่างกดไลค์หรือกดติดตามนะครับ คุณผู้ชม ระหว่างจะให้ผมหรือว่า ผมหรือว่า คนบ้าคนนั้นครับ
เอ้ยมาว่าเราทำไม
ไม่รู้ เดี๋ยวให้คุณผู้ชมเขาบอก ให้คนบ้าตัวนี้ไม่ใช่ตัวเอง ไม่ใช่ตัวเองนะ หมายถึงตัวเรานี่แหละ ทั้งสองอ่ะ ระหว่างจะเลือกใคร ระหว่างจะให้เลือกเกมฟุตบอลหรือว่าเกม
ทิ้งไว้
ทิ้งไว้
เกม Forsaken
ใช
เลือก่อะไร
ทุกคนจะเลือกอะไร ฝากกดติดตามมาด้วยนะ เองเหรอ
คอมเมนต์มาด้วยว่าจะเล่น Forsaken หรือ
ใช่ คุณผู้ชม
หลุดฟุตบอล
ฟุตบอลหรือว่าแคนฟอร์เชนมั้ง โอเค
Forsaken ที่เพิ่มโนรีเข้ามา
ของเรากดไลค์คือเล่นเกมฟุตบอล
กดติดตามเพื่อเล่นเกม Forsaken คอมเมนต์มาด้วยจะได้เล่นอะไรไอตุกเหม็น
โอเค โอ้ยมีคนกดไลค์เยอะมากเลย มาเล่นฟุตบอลกันเถิด
ไม่ ริวโดขอเล่นเกมก่อนเลยนะ
ได้เลย เดี๋ยวเราเย็นแรกนะ
ต่อเล่นเกม Forsaken ก่อนนะ
พอสเกนอะไรวะ ไม่รู้เรื่องเลย เราจะเล่นเกมฟุตบอลแต่หาเกมฟุตบอลไม่เจอเลย เองชอบเล่นแต่ทิ้งไว้มันเป็นไรหรือว่าเองต้องไปทิ้งไว้ ตรงข้างสะพานกันเนี่ยทุกคน ระหว่างจะให้คนทิ้งไว้นั้นข้างสะพานหรือว่าทิ้งพ่อแม่ไป
ก็ว่าแหละดีแหละ
นี่แน่
ว่าตียาทำไม
เองก็เหมือนกันมาตีเราอีกแล้ว เจ็บมากเลย เจ็บยิ่งกว่าไดโนเสาร์เลย
อย่าเจอต่อแน่
เดี๋ยวเจอ
ตอน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาดีๆเอาออกได้ไงเนี่ย เขาเห็นหน้าโปรไฟล์หมดแล้ว แต่หน้าโปรไฟล์เอง
นี่เราเปลี่ยนแล้วอาราของแดง
แต่เราก็อยากให้เห็นหน้าโปรไฟล์นะเฮ้ เราหาเกมฟุตบอลไม่เจออย่างนั้น เราจะเล่น 99 คืนกับเพื่อนเรานะครับ นี่ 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 ยังหวังว่าให้รอดนะ
เราเล่นเกม Forsaken ก่อนนะ
โอเค เราจะ ทุกคน เราขี้เกียจหน่อยอะ เราก็เลยเสียงแบบนี้ เราจะเล่นกับหนูน้อยนะ
หนูน้อยอะไร
หนูน้อยคนนี้ไง เขาจะเลือกอะไรกัน เดี๋ยว เขาชื่อว่าอะไรนะ
เขาชื่อว่าตุดหมิน
ไม่ใช่ คลิปเองอะ คลิปเราอะ คลิปเราอะ ชื่อว่าอะไรนะ เราจำชื่อไม่ได้ อันนี้
เราเป็นผู้หญิงได้ไงก็ไม่รู้
สำหรับแค่นี้ก่อนนะครับ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เออ นั่นแหละ ไปก่อน ไปก่อน คลิปเรา ทุกคนลองเอาแค่นี้ก่อนนะ เพราะพวกเราไม่ว่าง พวกเรามัวแต่เล่นเกมกันนะครับ บ๊ายบาย